เฮ้ยทุกคน เดี๋ยวนะที่เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย โอ้ ไม่นะเราติดคุก อ๋อเราจำได้แล้วทุกคน เราโดนคดีเดิมค่ะทุกคน เรากินขี้แมวค่ะทุกคนเอ๊ะคุณตำรวจได้โปรดปล่อยฉันไปเถิดแค่ข้อหานิดเดียวเอง
ก็แกนะไปกินขี้แมวตัวหนึ่งที่น่าสงสารมากๆไงเล่า ถึงได้จับมาเป็นตัวอย่าง
มันไม่เห็นเป็นแมวน่าสงสารเลย โอ้โหแถมตดเด้อ เหม็นจัง ก็กราบสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับช่อง Paintpanstudio วันนี้ก็มาพบกับช่วง Paintpanstudio Gamer นะคะทุกคน นี่เราต้องหาทางออกจากคุกนี้ให้ได้ค่ะทุกคน นี่เฮ้ยน้ำมันเข้าไปทางนั้นนี่นะ ลองตามไปดูสิ คือมันมีแต่มุมมองแบบนี้ทุกคน ตดเสียงดังมากเอฟเฟกต์ โอเคไปค่ะ ไป เฮ้ยเพื่อนเฮ้ย เสียงตดเสียงตดมาแต่ไกล แถมได้กลิ่นด้วยเออ ใจทุกคนมันแบบมุมมองมันไม่ได้ทุกคนมุมมองมันไม่ได้ ว้าย ว้าย เพื่อนเพื่อนเพื่อนพักโต๊ะ โอ๊ย ลืมกระโดดทุกคน เราแค่กินขี้แมวตัวหนึ่งที่น่าสงสาร เราต้องกลับมาถูกขังคุกอีกแล้ว เฮ้ยโดนคดีเดิมเลยไม่น่าเลย คิดว่าคดีนี้จะหายไปนานแล้ว ถ้าใครยังไม่ได้ดู EP 1 นะคะที่เราติดคุกไปในช่องเพนแพนนะคะ ก็ไปดูด้วย ไปดูด้วยนะคะที่ช่องเพนแพน Channel นะคะหรือพิมพ์ว่าเพนแพนเฉยๆเป็นภาษาไทยก็ได้นะคะก็จะเจอเลยช่องเก่า นี่เราเคยติดคุกไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ คดีเดิมเลย <laughs> คดีเดิมก็คือกินขี้แมวฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบอุ้ย ฮึบ ฮึบฮึบ ฮัจจุเฮ้ยไปแล้ว เขารอเพื่อน ฮึบวิ่ง นี่ค่ะ อุ้ย นั่นมันคนตำรวจนี่นะเฮ้ย ตายแล้วเขาจะเห็นเราไหมเนี่ย เขาเดินมาแล้วทุกคนเขาเดินมาแล้วโอ้โหตดด้วยโอ้โห ไม่มีมารยาทเอาซะเลย อุ้ยไม่ไปเดี๋ยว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 อย่าเดินมันไม่ใช่ที่ของคุณตำรวจคุณตำรวจมันไม่ใช่ที่ของคุณตำรวจ มันไม่ใช่ที่ของคุณตำรวจ มันไม่ใช่ที่ของคุณตำรวจ ไม่ เราสามารถไปได้เลยไหมเราต้องไปกดปุ่มไหมอ่ะ อือหือ ตดด้วย เดี๋ยวรอคุณตำรวจไปนะคะ เรารอตำรวจไปเนาะ นี่ตำรวจไปแล้วเราค่อยลงไป โอ้โหยังมีหน้ามาตดอีกอือหือเหม็นนะเนี่ย ไปสิ
Nope.
หนีหนีหนี ว้ายมันจะหนีไม่เกลียวเลยไง อุ้ยเสียวมากเลยทุกคนเสียว โอ้โหยังมีหน้ามาตด ไม่รู้อาจจะได้ยินเสียงอุ้ย ตกใจ โอ้สาว อุ้ยกดไม่ทันกดไม่ทัน กดไม่ทันกดไม่ทันกดไม่ทัน อ่ะติดบั๊ก โอ้โห เอาเรากดปุ่มแล้วเหรอ อุ้ยช่วยด้วยทุกคนช่วยด้วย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 โอ้ยติดบั๊ก อุ้ยจุ๊บเอ้ย เว้ยอุ้ย เราเสียวมากเลยทุกคนหัวใจจะวาย มันไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ยเห็นคนอื่นเล่นแล้วอยากเล่นนะเนี่ย เพื่อนมาทางนี้โอเค โอ้โหพอเป็นมุมมองนี้มันน่ากลัวมากเลยนะทุกคน ไป เฮ้ย เสียงตดยังตามหลอกหลอนเราค่ะ ทำไมมันเหม็นจังเลย ทำไม มันเหม็นแปลกๆโอเคห้องนี้ไม่อะไร ห้องนี้สีเขียวลอยมาเต็มตาเลย เหม็นขบคอ เปิดห้องนี้ดีกว่า เฮ้ยนี่ไงเราเจอทางแล้วทุกคน เราต้องลงไปแน่ๆเลยสงสัยจะมีคนมาขุดไว้ก่อนหน้านี้นะคะ สงสัยโดนข้อหาผิดเพี้ยนเหมือนเราแน่เลยแค่กินขี้แมวก็โดน แล้วโอ้ย เหือร้อน โอ้โหส้วมตกลงมานี่เลยอ๋อขยับไม่ได้อ๋อ อ๋อขยับอ๋อ เฮ้ยเอ๊ะขยับไม่ได้ ทุกคน ขยับไม่ได้ เดี๋ยวเรา reset ก่อน reset โอเค เอาใหม่นะคะ เมื่อกี้ขยับไม่ได้โอเคขยับได้ อุ๊ย แต่เอ้ย ฮัจจะเออ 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 อาจจะแบบแปลกๆไปนะคะ ช่วงนี้เราขอบอกตรงนี้เลยนะคะจะได้ไม่ต้องไปทำคลิปสั้นบอกเนาะ คือเราจะลงคลิปว่าเป็นวันเว้นวันอย่างเช่น แล้วแต่อารมณ์เรานะคะถ้าเราอยากลง วันประมาณถ้าเราอยากอาจจะอยากอุ๊ย เราอาจจะอยากลงวันที่ อุ๊ย <laughs> เราอาจจะลงอยากลงวันจันทร์แล้วก็มาอังคารใช่ไหมวันจันทร์ใช่ไหมเราก็จะไปลงวันพุธแล้วก็อุ๊ย ลงวันพุธอย่างวันเว้นวันนะทุกคน ถ้าเราจะลงวันจันทร์เราก็จะไปลงวัน จันทร์พุธ ศุกร์อาทิตย์อย่างเงี้ย ถ้าเราอยากลงแบบ เฮ้ย <laughs> ถ้าเพื่อนหาย หรือว่าถ้าเราอยากลงแบบแบบ จันทร์พุธ หรือว่าเราจะลงแบบวันอังคาร วันพฤหัสวันอาทิตย์เอ๊ะ วันอังคาร วันพฤหัส แล้วก็วัน เสาร์อย่างเงี้ย เราจะลงเป็นช่วงๆนะคะ วันเว้นวัน ก็บางวันก็จะลงตอนเช้ากับตอนเย็นบางวันก็จะลงแต่ตอนเช้าบางวันก็จะลงแต่ตอนเย็นค่ะ ก็แล้วแต่อารมณ์เนาะ อุ้ยคือ ตาย วิ่งกลับไปทางเดิมนะโอ้โหทางเข้าไม่น่าเข้าเลยทุกคนโอ้โหอ้าปากรอเลย โหนี่นะคะทุกคนเป็นน้ำที่ สยองขวัญมากเลยฮุบฮุบ ฮุบ ฮุบ เสียงก็อาจจะแปลกๆหน่อยนะคะไม่ต้องตกใจตามนะคะอุ้ย เนี่ยเล่นมุมนี้แบบ เล่นแบบ เนี้ยมันไม่ถนัด มันไม่ถนัด เลย เราจะไม่ เนี่ยทุกคนมันกดกระโดดไม่ได้มันกดกระโดดไม่ได้ โอเคค่ะทุกคน รอก่อนนะคะ ฝั่งนี้นะทุกคนก็เราสัตว์ผ่านมาได้แล้ว อู้ก้อนลาวาขนาดใหญ่อะทุกคน เราต้องไปหลบตรงอุโมงค์นี้ แน่เลย What the เร็ววิ่งไปพี่ตูนวิ่ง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 โอเควิ่งละ วิ่งโอเคนี่เราก็ผ่านด่านนี้มาที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวขึ้นไปกัน เราอยากกลับบ้านโอ้โหโอ้โหเอ้ย ตดคนเดิมเปล่าเนี่ย โอ้ยโอ้ยมีอะไรซื้อบ้างไม่ซื้อเดี๋ยว เดี๋ยวนะนิดนิดนิด แล้วเราจะสู้ยังไงอะทุกคน ทำไงให้หนีเหรอให้เทสู้เหรอให้หนีเหรอ เอ๊ะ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  อุ้ย ทำไงอ่ะเล่นไงอ่ะ เล่นไงอ่ะเล่นไง แต่ขอบกำแพงไปด้วย โอ้ยไม่เอาไม่กล้าจริงอ่ะ โอ้โหยังตัวดีโห หาใน YouTube ดีกว่าเขาเล่นไงกัน หลังจากที่เราได้ไปดูคลิปเขาเล่นกันแล้วก็เขาก็น่าจะให้ โอ้โหปิดประตูแล้วโอ้โห โอ้ my god โอ้โอ้โอ้ no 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 ยอมตายดีกว่า มันก็มีทางเดียวเนี่ยแหละทุกคนคือกดตรงนี้กด กดไม่ได้อ่ะ จะเรียก เกลียดเอฟเฟกต์อะ เนี่ยมันหมุนไม่ได้อะทุกคนหมุนไม่ได้อะ ไปเรียกพี่เฟิร์นมาทำให้ดีกว่า โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่พี่เฟิร์สเล่นให้มาถึงตรงนี้ เราเพิ่งรู้ค่ะทุกคนว่า มันไม่ได้ให้ไปเปิดตรงนู้น แต่มันให้วิ่งข้ามหลังมา เฮ้ยชิบะ ฮัชิบะเอ้ยเอ้ยเอ้ย ฮัชิบะเอ้ยเอ้ยฮัชิบะเอ้ยเอ้ยเอ้ย พี่เป็นทุกครับ โอเคทุกคน โอเคเล่นต่อค่ะ เราก็โง่เองอะทุกคนศึกษามาไม่ดีพอก็ มันอันนั้นของเขามันน่าจะเป็นเวอร์ชันใหม่ ของเรามันอาจจะเป็นเวอร์ชันเก่า ตุริง ตุริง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  ลิฟต์กำลังขึ้นค่ะ โอเค ลิฟต์ขึ้นแล้วนะคะ เป็น ปัดปัด ปัดสักเนี่ยเอ๊ะเออเออ